คุณผู้ชมคะพูดถึงครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะแล้วคนเป็นแม่ถ้ามีใครเนี่ยมาทำอะไรลูกเรา
ยอมไม่ได้
เราจะไม่ทนเด็ดขาด
จริง
คุณเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรค่ะเดินหน้าขึ้นศาลเอาผิดนักเลงคีย์บอร์ดโพสต์ข้อความบูลลี่ลูกสาวเธอเธอประกาศลั่นเลยนะงานนี้ไม่มียอมความค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกคุณแม่สุดสตรองเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรค่ะพร้อมครอบครัวได้เดินทางมาตามนัดเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่มีชาวเน็ตใช้ทั้ง Facebook ใช้ทั้ง Twitter โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทด้วยถ้อยคำหยาบคายพาดพิงมาถึงลูกสาวของเธอค่ะเจนนี่บอกเลยคดีนี้เนี่ยจะฟ้องพวกนักเลงคีย์บอร์ดประมาณ10คนที่มาศาลครั้งนี้ก็คือรายที่2ส่วนรายแรกนั้นก็ถูกดำเนินคดีค่ะถูกตัดสินลงโทษจำคุกและปรับเงินซึ่งเจนนี่ก็นำเงินจำนวนนั้นนะไปบริจาคทำบุญทั้งหมดเลยค่ะเจนนี่เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวได้ฟังนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกรายที่จะถูกฟ้องจะมีการส่งคนมาขอเจรจาแต่เธอไม่ขอรับคำเจรจาใดๆทั้ง
อืม
อืมค่ะ
สิ้นค่ะไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรทั้งนั้นขอให้ดำเนินการตามกฎหมาย
ค่ะ ยอมไม่ยอมเนาะ
มันเลยจุดที่จะมานั่งขอโทษแล้ว
กับทุกคน
จริง
เรื่องจริงคุณผู้ชมเจนนี่บอกว่าที่ผ่านมาตัวเธอเนี่ยยอมมาตลอดแต่ถ้ามาพาดพิงถึงลูกของเธอเธอไม่ปล่อยผ่านแน่นอนไปฟังเสียงเจนนี่คุณแม่สุดสตรองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
จะต้องขึ้นศาลอะไรเงี้ย
ตั้งใจค่ะตั้งใจที่จะมา
อืม
คือไม่เคยเลย แล้วก็รู้สึกว่า เรามาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอะค่ะ
อืม
ให้กับลูกของเรา ไม่มีใครกล้ามาเจอหน้าเจนนี่เลยอะ อะไรที่มันแบบเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราจริงๆอะ เจนนี่ก็ต้องปกป้องตัวเอง
นะคะถือว่าทำหน้าที่แม่ที่ดีที่สุดแล้วนะอืม
มาว่าเราเราทนได้แต่มาว่าลูกเราไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ